เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2555 ณ บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า ของท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต นายตรีอัครเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมคณะส่วนราชการต่างๆ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลจับมือกันนำพวงมาลัยดอกไม้ และพวงกุญแจที่ระลึกไปมอบให้กับผู้โดยสาร ทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดภูเก็ต กับเที่ยวบินของบริษัทการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 201 จำนวน 385 คน โดยเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินแรกภายใต้กิจกรรม Believe in Phuket เพื่อเป็นการขอบคุณที่ยังเชื่อมั่น และเดินทางมายังจังหวัดภูเก็ต แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะเกิดข่าวลือว่าในวันนี้เกาะจะจม ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในรัฐบาลและจังหวัดภูเก็ตที่มีมาตรการในการดูแลหากเกิดภัยพิบัติต่างๆขึ้น
สำหรับ กิจกรรม รวมพลคนรักภูเก็ตในวันนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อต้องการที่จะสร้างความเชื่อมั่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในระบบของรัฐบาลของ จังหวัดภูเก็ตนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนั่นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองอยากจะขอบคุณ นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตในวันนี้นะครับหลายท่านคงจะทราบว่ามีการทำนายว่าวันที่ 28 เนี่ยนะครับ น้ำจะท่วมจังหวัดภูเก็ต ผมต้องกลับกับภูเก็ตในขณะนี้นะครับ เต็มทุกไฟนะครับเพราะนั้นก็ สร้างความเชื่อมั่นได้ พอสมควรเลยนะครับ และประเด็นที่3เนี่ยจากวิกฤตอันนี้นะครับผมเรียนยืนยันนะครับว่าพี่น้อง ในเขตของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีความรัก มีความสามัคคีมีความหวงแหนในแผ่นดินของตัวเองนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้เกิดจากศรัทธาของประชาชนทั้งสิ้น เรามารวมพลกันเพื่อที่จะรักภูเก็ตของเรานะครับอะไรก็ตามที่กระทบต่อจังหวัดภูเก็ตเนี่ยผมเรียนยืนยันนะครับว่าคนภูเก็ตมีศักดิ์ศรีไม่ยอมเด็ดขาดนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายวันนี้นะครับ
ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะฮะที่ได้จัดโครงการ รวมพลคนรักภูเก็ตขึ้นในวันนี้ก็เพราะว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมแรกที่ท่านผู้ว่าและก็ทั้งสส ผมเองในฐานะเป็นตัวแทนของคนภูเก็ตก็มารับเป็น first flight ของ การบินไทยนะวันนี้ครับแล้วหลังจากนี้เราก็จะไปที่บ้านบางขามตำบลศรีสุนทรแล้วก็คืนนี้ก็มีในงานเลี้ยงของ เทศบาลตำบลศรีสุนทรจัดขึ้นเพื่อให้ขวัญกำลังใจกับพี่น้องประชาชนแล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมเองก็ได้ตั้งกระทู้ถามไปยังรัฐบาลนะครับก็ ข้อแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของหอเตือนภัยบางหอที่ยังใช้งานไม่ได้ จะต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยครับ ส่วนที่2ครับผมก็มาเรียกร้องบ้านเรือนที่ลงทะเบียนไว้จำนวน500หลังนะครับ สิทธิที่เขาควรจะได้ต้องจะได้ครับต้องได้ครับเรื่องนี้
ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นในปีนี้นะครับ 10.33% นะฮะ 10.33% แล้วก็เที่ยวบินเต็มหมดนะฮะในช่วงนี้เต็มหมด ของจีนนะครับ 18,000 คนของ บริษัทแอมเวย์ที่มาเที่ยวภูเก็ต ไม่มีใครยกเลิกนะฮะมีความเชื่อมั่นที่จะมาเที่ยวภูเก็ตเพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจว่าเรา ให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวได้นะครับเฉลี่ยในปี 2554 มีผู้โดยสาร 8,400,000 คน เดือนละ เฉลี่ย 700,000 คน มกราคมกุมภามีนาปี 55 นะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาผู้โดยสารเฉลี่ยเดือนละ 900,000 กว่าคน คาดว่าปีนี้ผู้โดยสารอาจจะถึง 10 ล้านคนนะครับแล้วก็ จากการสอบถามทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ไม่มีความรู้สึกว่ามาเที่ยวภูเก็ตแล้วจะไม่ปลอดภัยทุกคนเชื่อมั่นว่ามาเที่ยวภูเก็ตแล้วนอกจากปลอดภัยแล้วยังได้รับความสะดวกสบายและก็สนุกสนานนะครับ
ต่อจากนั้นท่านผู้ว่าพร้อมคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมรวมพลคนรักภูเก็ตที่บริเวณบ้านลิพรบางขามหมู่ที่ 2 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งพื้นที่แห่งนี้เมื่อคราวที่เกิดแผ่นดินไหวบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนทั้งสิ้น 525 ครัวเรือน ในโอกาสนี้นายนิทัศน์ ภู่วัฒนกุล อธิบดีกรมทรัพยากรธรณีเดินทางมาเพื่อยืนยันให้ชาวบ้านได้มั่นใจว่าเกาะภูเก็ตไม่จมแน่นอน
วันนี้ มาด้วยความรักผูกพัน มาด้วย จิตเสน่หาวันนี้ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีวันหนึ่งนะครับที่พวกเราทั้งหลายได้ มาร่วมชุมนุมกันในวันนี้เพื่อสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี
มิสเตอร์มาตินคาร์เพนเตอร์กงสุลกิตติมศักดิ์ประเทศอังกฤษครับ แล้วก็คุณปิยนุชหงหยกครับกงสุลกิตติมศักดิ์ เอสโตเนียสาธารณรัฐเอสโตเนียครับโอ้เสื้อเขียวๆซ้ายสุดคือนาวาเอกกฤษดารัตนสุภารองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตครับ
ตราบใดที่ประเทศไทยอยู่ภูเก็ตก็คงอยู่ครับ
สุดยอดตราบใดที่ยัง2 1เรียกความมั่นใจให้กับจังหวัดของเราว่าเนี่ยเราปักหลักยืนหยัดอยู่ตรงเนี้ยท่านสสเรวัตเองก็ได้ ทำมาแจกด้วย
ในส่วนของกรมนจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยท่านตีอรคณเดชาผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุภัยพิบัตินะครับ ในส่วนของจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านจะต้องตั้งกองอำนวยการ เพื่อบรรเทาสาธารณภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของกรมน.จังหวัดก็เช่นกันนะครับก็จะเป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับเพื่อช่วยเหลือในการป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดไปด้วยนะครับฉะนั้นในนามของกรมน.เนี่ยก็ทำหน้าที่ทุกอย่างในการประสานงาน รวมทั้งติดตามสถานการณ์นะครับ จนถึงช่วยเหลือภาคประชาชนจนเหตุการณ์ยุตินะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องการแผ่นดินไหวหรือ ในวันที่ 11 หรือ 16 ที่ผ่านมานะครับ ทางกรมน.หรือจังหวัดเนี่ยได้มีการประสานกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ในการติดตามสถานการณ์อย่างเช่น ทัพเรือภาคที่ 3 นะครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ระดับน้ำทะเลที่เกาะเมียงนะครับซึ่งผมก็ทำงานร่วมกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ในการที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดนะครับ เพื่อนำข้อมูลต่างๆประกอบในการตัดสินใจหรืออำนวยการเพื่อให้ แจ้งข่าวสารให้กับ ส่วนราชการต่างๆได้รับทราบเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆนะครับแล้วก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับจนสถานการณ์ยุติ
นะครับมั่นใจคือเราเป็นคนภูเก็ตด้วยนะ
มั่นใจมากค่ะ ค่ะคนภูเก็ตค่ะ
เกิดที่นี่ก็
เกิดที่นี่
นะฮะ
ขอตายที่นี่ค่ะ
ไม่ทิ้งถิ่นเกิดนะฮะ
<laughs> ไม่ทิ้งถิ่นเกิดแน่นอนค่ะ
ไม่ทิ้งบ้านเรานะพี่นะ
ค่ะ
นะฮะ